สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนน้องวินเซนต์ลูกชายบีมาติกาหล่อตี๋ผิวดีสมเป็นทายาทหมื่นล้านอีกไม่กี่วันก็จะอายุครบ2 ขวบแล้วสำหรับน้องวินเซนต์เด็กชายณกรจุรางกูลลูกชายสุดที่รักของอดีตนางเอกดังบีมาติกากับสามีไฮโซตระกูลดังกรกรกฤชจุฬางกูรและหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของแม่บีก็จะคอยอัปเดตความน่ารักของลูกชายอยู่เรื่อยๆล่าสุดสาวบีพร้อมด้วยสามีหมื่นล้านกรกรกฤชพาลูกชายสุดหล่อบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมอวดภาพน้องวินเซนต์รัวๆให้เหล่า FC ชื่นอกชื่นใจกับทริปนี้ที่ดูเหมือนว่าอาตี๋น้อยจะ happy enjoy มากๆยิ้มหวานไม่หยุดเลยล่ะครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ